กูโคตรหรอยนะ แต่โจลำไม่ได้แดดรถ หรอยแล้วเนี่ย หรอยนี่หมายความว่าลำแก ถ้าเพลงแสงทองหรอยหรอยก็ว่าหรอยหรอย ลำลำก็ว่าลำลำ โอ้ หรอยนี่ลำ หรอยนี่ลำ หรอยกว่าป้า ตึงแต่ว่าสมมุติหมายความว่าหรอยมากๆ ลำแต๊ๆ ลำแก่ๆ ไปบ้านเราเลย ใส่มุงหลังคา หรือว่าตำขวาก ตำโลง แหม มันมา อันนี้ภาษาเหนือนี่มันเป็นอะไรอย่างเงี้ย ออกภาษาเหนือมันจะไง นี่ คือทุกๆ ได้เด็กแก้วตาทุกคนว่าช่วยชวนเมีย แต่ว่านี่ แต่งงานแล้ว อันนี้ มึงบอกทีนี้กูจะลงเอง แต่กูยังไม่เอาแค่ความตั้งเลย นี่ ก็อยากได้แก อะไรแก ปี อะไรก็ ปี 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 แสดงว่าที่กูไปกินน้ำชา หัวเช้า แสดงว่าคนจีนนั่นแก นี่นะ คอยคนจีนนั่นกูอะ กูน้อย แต่กูปี คนเหลืองกัน
เพลงนั้นก็ร้องให้ตกใจวัยรุ่น ให้ตกใจ เพลงสมัยนี้นะ เห็นไหม เอกชัย ศรีวิชัยดัง เรารู้จักเอาเพลงมาประดิษฐ์ประดอยทำเป็นอื่นจ้ะ นั่น หนังลุงพาไปทำเป็นเพลง โนราพาไปทำเป็นเพลง ถึงมึงกูเพลงน้ำค้างเดือนหกกูร้องได้สามภาษา ลาว จีน อีสาน ไม่ อีสานกลางใต้ งง ร้องแลภาษากลางดิ ฟังครับ น้ำค้างเดือนหก ภาษากลางครับ พี่โตร้องได้แน่นอน น้ำค้างเดือนหกตกแล้ว น้องเอ๋ยน้องแก้วเจ้าไม่หนาวบ้างหรือไร เมื่อไรจะหาเพื่อนมาช่วยจับกันไทย รู้ตัวหรือเปล่าว่าใครคนหนึ่งชอบน้อง น้ำค้างที่หยดจากฟ้า เหมือนเป็นสัญญาปรารถนาหาคู่รักครอง หากพี่เสนอแล้วเธอไม่ตอบสนอง น้ำค้างจะเป็นน้ำคลอง คู่จองจะเป็นคู่จาง อันภาษาไร ภาษากลาง ฟังภาษาใต้ติ ฟังครับ น้ำค้างเดือนหก ภาษาใต้ครับ โอ้ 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 น้ำค้างเดือนหก น้องสาวเอ๋ย มันตกแล้ว น้องเอ๋ยน้องแก้วเจ้าไม่หนาวบ้างหรือไร ต่อใด เพื่อนมาแล้วจะจับกันไท รู้ตัวหรือเปล่าว่าใครคนหนึ่งชอบน้องสาวเอ๋ย น้ำค้างที่หยดมาจากบลกว่า มันเป็นสัญญาปรารถนาหาคู่รักครอง หากพี่เสนอแล้วเธอไม่ตอบสนอง น้ำค้างนะต้องเป็นน้ำคลอง คู่จองต้องเป็นคู่จาง สาวเอ๋ย